ค่ะตอนนี้นะคะ วันนี้วันหยุดพาเด็กๆมาที่โอโซนฟาร์มเชียงรายนะคะ นี่มีเจ้านกฮูกอยู่โอ้ ตอนนี้เด็กๆขึ้นไปข้างบนนะ เด็กๆอยู่ไหนเอ่ย ฮัลโหล บ๊ายบายอยู่ข้างบนนู่น โอเค เดี๋ยวเราตามขึ้นไปดูวิวข้างบนกันนะคะเอายายไม่ขึ้น คุณยายไม่ขึ้นนะคะ ตอนนี้เรามาถึงด้านบนแล้วนะคะ เห็นวิวดอยนางนอนดอย ไหน โอ้โห นี่เด็กๆขึ้นมาถึงแล้ววิวสวยไหมคะ พี่การหันหน้ามาหน่อย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูวิวธรรมชาตินะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 10 นาฬิกานะคะ แดดร้อนแดดแรงมากๆเลย ตรงนู้นคือสวน กระทกลกนะคะ เสาวรส เอาตอนนี้เด็กๆจะลง
จับราวแน่นๆนะ
เด็กๆจะลงไปแล้ว จะไปนั่งชิงช้าแล้วนะคะ อ้าว
อันตราย
จับดีๆนะคะ
ต้องโดดแบบระมัดระวัง
ค่อยๆจับนะคะ
สไลเดอร์
ไม่สนแล้วเจอลูกอะไรเนี่ยเมลอนยักษ์
และอันพูดมันใจโอโซนอาติเบียนฟาร์มไก่วะน่ะที่ไปทาง
เออนั่นใจ
ป้าก็นึกว่าโอโซน
ไม่ใช่ อะไรคะ
นี่
ขึ้นเลยจับเลยจับราวตรงนั้นเลย
ได้
ได้ค่ะไม่ต้องกลัว
ไม่เปื้อนเหรอ
มันก็เปื้อนอยู่เดี๋ยวก็เช็ดเอา ค่ะ
น้องขา น้องขาปาก
เอาปากพ่อ ฟิว มันไม่รื่นใช่ไหมโอ้ยลมเย็นมากเลยเนาะ ท้องฟ้าสดใสมากเลย เฮ้ย one two three วิ่งขึ้นไหวไหม เฮ้ย หนึ่งสองใจเอ้ยเอ้ยเอ้ย เย้
ไหนเลยพ่อ มันไม่เหมือนสไลเดอร์บ้านเราอ่ะ ของเราโล่งกว่า
ว้า ของเราลื่นกว่าถูกต้องค่ะจะไปทางไหนต่อ เอ้ย
อันนี้ใช้การ
ห้ามันต้อง 50เนาะ50
เอารองเท้า
องศา
นี่ไงตาไงตาจับมือ อุ้ยเสียงอะไร น้องได้ยินเสียงอะไรไหม เฮลิคอปเตอร์
วิ่งขึ้นทางนี้ได้
เสียงอะไรเสียง
เย้ถึงจุดสุดยอดแล้วใครจะลงมา
อะไรนะเสียงรถไถเหรอ
เฮลิคอปเตอร์นั่นน่ะจุดจุดจุดนั่นน่ะ จุดดำๆน่ะ
จะเข้าไปดูส่วนข้างในว่ามีอะไรบ้างนะคะตามพี่กันมาเลยพี่กันจะพาไปว่าวันนี้จะมีกิจกรรมทำพิซซ่าหรือเปล่านะ เรามาดูบรรยากาศในร้าน
และเราจะพกคาปิบาร่ามา
โอเคอ่ะพี่กันนำไปเลย นี่ค่ะ เข้าข้างหน้าหน่อยลูก ดูวิวมีน้ำตกด้วยนะ ใช่ ไป เข้าไปดูสิคะ ยังมีกิจกรรมทำพิซซ่าไหมคะ อ้าวไปไหนละมีอยู่ใช่ไหมคะ งั้นจะทำหน้าอะไรมาติดต่อตรงนี้ก่อนลูก มาค่ะ ชู ค่ะเอาเดี๋ยวดูว้าวพี่กันจะสั่งทำเซตพิซซ่าเนาะ2เซตให้เนาะ อันนี้คืออะไรคะ ดูซิมีอะไรน่าสนใจ เอาอะไร หนูจะกินอะไรทุกทีวันนั้นหนูกินอะไรนะ อ้าวสั่งก่อนนะคะแล้วก็เอามอคค่าให้พ่อเนาะ มอคค่า พาสต้ากินเหรอพิซซ่าก็จะกินพาสต้าก็จะกินแล้วจะกินไหวเหรอ
ไหว
หิวเหรอ โอเค2ข้อให้น้องเนาะ <coughs> ว้าวนี่วิวไม่รอแล้วมีปลาด้วยนะ ไปไหน อ้าวนี่ระหว่างนั่งรอลมเย็นๆข้างนอกเย็นกว่านะคะ อย่านั่งรอ นี
ตรงเนาะห่รือว่าจะเบี้ยว
สนุกเลย
เริ่มเบี้ยวละ
เอ๊ะ <laughs> มันเอียงใช่ไหม
เป็ดละงางเหรอ น้ำผึ้งมะนาว
นี่พี่ดูแลเนาะ
กินน้ำผึ้งมะนาว
<laughs>
อ๋อสั่งโกโก้ไป
นั่นไปนี่หรอ
นี่ ยืดเลย ว้าว ยืนขึ้นไหมว้าวแข็งแรงเลยยืนไหมยืนมันจะนี่กว่า เอายืนจ้า เอาเลยนี่เอาแผ่นโตๆเลยนะ ยิ่งเลยเฮ้ยอ่ะ เดี๋ยวแม่ช่วยหน่อยแม่ช่วย เดี๋ยวแม่เอาให้มันใหญ่ๆก่อนเนาะ
ช่วยด้วย บ้า
นี่น้องจะไปที่หน้าเตาเองเลยไป เดินไปเลยค่ะเดินผ่านควันไปเลย ปุ๊บ นี่ลูก หาพี่กันนะ หาพี่กันเลย ว้าวนี่ หันหน้ามาหน่อยโชว์พิซซ่าของน้องหน่อยว้าววันนี้มาทำพิซซ่าฮาวายเอียนเดี๋ยวเราจะมา ชิมฝีมือของเด็กๆกันนะคะ อร่อย น้ำเมลอนนะคะจากสวนเลยจิ้มด้วย อ้ำ
อยากกินป๊อปคอร์น
อุ้ยไปตรงไหนเนี่ย ข้ามไปได้ไงเนี่ย
นั่นนะปลาโตโต
อ่ะแล้วจะไปทางไหนต่อ จะข้ามสะพานต่อ
มีปลาตัวจิ๋วด้วย
มีปลา
นี่ไง
ว้าข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว เย้ เก่งจังเลย
อะไรก็ไม่รู้
ตรงไหนคะ
ในน้ำตกหรือเปล่า
อ๋อ เป็น พิกาบู
อีเจเบ้
จ๊ะเอ๋
เอ๋
ไหนห้ามตกนะ เอาไปให้หมด ไปให้สุดเลย ไปให้ถึงทางห้องน้ำเลย ตามไปเลย อีกนิดเดียว ทำสำเร็จไหม สำเร็จไหม วันมอ เย้ พิซซ่าของน้องปันรัก ว้า
อ้าว
ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีๆนะคะระวัง
เย้ พิซซ่าได้แล้ว ไปเลย เดี๋ยวให้คุณตาคุณยายชิมนะคะ
ระวังร้อนนะคะ
ตอนนี้ จะไปทานข้าวแล้วก็ไปตกแต่งกล่องพิซซ่าต่อเลย เอาไปอวดคุณยายเลยนะคะ อ้าว เข้ามาถึงด้านในแล้ว ค่ะก็ว่า นี่ พิซซ่าของน้อง ว้าว
กินเองเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เออคนต้องกินเนาะ
ให้คุณตาคุณยายคนละชิ้นสิ มีตั้งหลายชิ้น แบ่งไหม
ค่ะค่ะยายเอาเนาะ
แบ่งเลย
หยิบเนาะ
อ้าวให้คุณตาชิมฝีมือน้องรักนะคะ
น้องชิม ฝีมือน้องปันรักนี่ของยายใช่ไหมชิมดูก่อนเนาะยังไม่ต้องปรุงเนาะ อืม อร่อย เมืองนอกแหละ
เป็นไงบ้างคะน้องปลารักไหว
เค้กของน้อง
โอ้ทำกล่องเองด้วย ว้าว ลมมันพัดใช่ไหม นี่ไหนพิซซ่าของพี่กัน ว้าวปิดไว้ด้วย ว้าว ชิมฝีมือตัวเองละ อร่อยไหม
ครับดีๆ
อืม ป้อน
อ่า
ป้อนบ่
ไม่อยากออกได้
อืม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 
เมื่อกี้มันเสร็จใน
หลบดิ มานี่ไอ้เข้าไป เอ้ย
สนุกเลย พร้อมยัง ต่อแถวกันมาเลย
อ่า
Go!
ค่ะอย่าเพิ่งตาม
ตามตูดเข้ามาแล้วเหรอ
ค่ะน้อง น้องหลบนิดนึงพี่กันตัวหนักเดี๋ยวพี่กันสไลด์ไปทางนู้นเลยเอาพี่กันลงไป เย็บ
<laughs>
ใช่ค่ะแล้วน้องขึ้นตรงไหน น้องขึ้นเลย
อึบอึบ ไหวไหม
แล้วน้องรักไม่ลงมาล่ะ
อ้าว ยังไง
นั่งแบตหมดตรงนั้นเหรอ
อ่ะแล้วรออยู่
น้องรักเร็วลงมาเร็ว น้องรักเร็วเร็วเร็ว
ฮ่าฮ่าอาบแล้วงั้นมันเป็น ผู้เปียก
ค่ะพ่อเช็ดแล้วค่ะมาเลย
มันสะอาดแล้วค่ะ
ค่ะ มาเลย น้องรักลงมาน้องรักลงมา
เอา
แบตจะหมดแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ระวังนะถ้าพี่ระวังบี้ ลงมาแล้ว ฮ่าฮ่า
มันมีคนแบตจะหมดแล้ว
ปล่อยปล่อย
ทุ่มเลยน้องทุ่มเลย
เอาวางกันเฉยๆไม่ต้องทิ้งเอาวางเฉยๆ เอาปล่อย ไป เอาไป เดี๋ยวรอพี่ลงมาก่อน รอพี่ลงก่อน
Go.
สองคนได้นะ
ได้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 อ่ะ พร้อมกันเลย go.